สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี และสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาจัดหนักจัดเต็มฟุตบอลเจ็ดคู่เน้นๆนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์นะครับขอสรุปผลงานในกลุ่ม วี ไอ พี กันก่อนนะครับให้ไว้เป็นบอลเต็งสี่บินสเต็ปหนึ่งบินนะครับสำหรับบินแรกนะครับตัวเน้น วี ไอ พี นะครับให้แนวทางไปที่นอตเจลแลนด์นะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับนอตเจลแลนด์เอาชนะไปได้เจ็ดประตูต่อสองบินนี้บวกเต็มข้อบินต่อไปนะครับให้แนวทางไปที่โบโลญญานะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับโบโลญญาเอาชนะโรม่าได้ สามหนึ่ง บินนี้บวกเต็มข้อบินต่อไปนะครับให้แนวทางไปที่สูงนะครับคู่ของ เอซีมิลานเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับผลประกอบการคู่นี้อินเตอร์มิลานนะครับเอาชนะ เอซีมิลานได้ สองหนึ่ง บินนี้บวกเต็มข้อส่วนอีกหนึ่งบินที่ให้ไว้นะครับให้แนวทางไปที่มิดเดิลสโบนะครับน่าเสียดายนะมิดเดิลสโบนะครับแพ้กับลีดยูไนเต็ดไปสามประตูต่อสี่นะครับบินนี้เสียครึ่งนะครับ ส่วนชุดโครงการของเรานะครับไม่ทำให้พี่ๆในกลุ่มต้องผิดหวังนะครับแต่กันกระจุยกระจายนะครับสำหรับชุดโครงการนะครับสรุปแล้วนะครับบิน วี ไอ พี ที่ให้ไว้ทั้งหมดนะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน วี ไอ พี นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้าร่วมครอบครัวผมแล้วนะครับจะได้ตัวเน้นตัว วี บอลชุดโครงการดีๆนะครับแถมผมยังรันบอลสดให้พี่ๆตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้จัดให้เจ็ดคู่เน้นๆนะครับสำหรับคู่แรกเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ร่วมทายสกอร์กันได้เหมือนเดิมนะครับกติกาเหมือนเดิมเลยนะครับใส่แฮชแท็กทีเด็ดทอมมี่ตามด้วยผลสกอร์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ทายถูกนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับเข้ามารับของรางวัลกันได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับคู่ที่สองวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธคู่ที่สามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่ที่สี่คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลคู่ที่ห้าลอริยองเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงคู่ที่หกโมนาโกเปิดบ้านเจอกับลิวส่วนคู่สุดท้ายอาตาลันตาเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่านะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์นะครับฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางและทัศนะดีๆนะครับและเป็นกำลังใจให้กับช่องทีเด็ดทอมมี่ช่องนี้กันด้วยนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับคู่แรกนะครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับอยู่อันดับที่สิบหกนะครับแข่งไปสามสิบสามนัดชนะสิบเสมอแปดแพ้สิบห้าแต้มมีสามสิบแปดแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับที่สองของตารางนะครับแข่งไปสามสิบสามนัดชนะยี่สิบสองเสมอแปดแพ้สามแต้มมีเจ็ดสิบสี่แต้มนะครับ ส่วน Head to Head ใน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาเจอกับเอเวอร์ตันนะครับทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ถึง สี่ นัด และเสมอกันไป หนึ่ง นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันได้ สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเอเวอร์ตันนะครับทำเงินจากลิเวอร์พูลไปได้แค่ หนึ่ง นัดนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยทำเงินจากเอเวอร์ตันได้ถึง สาม นัด เจ๊าไป หนึ่ง นัดนะครับจบเกมสูงไป หนึ่ง จบเกมต่ำไป สี่ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของเอเวอร์ตันนะครับห้านัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของเอเวอร์ตันนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ หนึ่ง นัดเสียไป สอง นัดเจ๊าไป สอง นัด จบเกมสูงไป สอง จบเกมต่ำไป สาม มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของลิเวอร์พูลนะครับห้านัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง นัดล่าสุดออกไปเยือนฟูแล่มเอาชนะได้ สามหนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของลิเวอร์พูลนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ สอง นัดเสียไป สอง นัดเจ๊าไป หนึ่ง นัด จบเกมสูงไป สี่ จบเกมต่ำไป หนึ่ง นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้ทีมเยือนลิเวอร์พูลเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า ราคา สอง เปิดมาให้ หนึ่งจุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สาม ราคา สอง เปิดมาให้ สามขีดสามจุดห้า นะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันของกุนซือชอนไดนะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะฟอเรสต์ได้ สองศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไร้เงาเบโต้ดาวยิงแดนฝอยทองนะครับที่เจ็บเข่าเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ เช่นเดียวกับลูอิส ดอบบิน เดเลอัลลี่นะครับนาธาน แพทเทอร์สัน และซีมุตโคแมนนะครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกที่ยังไม่หายดีนะครับคาดว่าชอนไดนะครับเตรียมวางหมากในระบบการเล่น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับโดยมีโดมินิก คาร์เวิร์ตเลวินนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าล่าตะข่ายนะและจะใช้อับดูคลายดูกูเล่รับอาสานะครับยืนเป็นหน้าต่ำคอย support อยู่ข้างๆนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลของกุนซือเจอร์เกนคล็อปนะครับเพิ่งจะบุกเอาชนะฟูแล่มได้ สามหนึ่ง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากเสียเทียโก้คันทาร่านับโยเอลมาติสคอนเนอร์แบดลี่นะครับสามตัวเจ็บที่อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวนะครับคาดว่าเจอร์เกนคล็อปนะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สี่ สาม สาม นะครับโดยมีโมฮัมเหม็ดซาร่าดิโก้โชต้ากับหลุยส์ดีแอสนะครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์นะครับและจะใช้วาโตรุเอนโดนะครับปักหลักนะครับยืนตรงกลางนะครับคอยตัดเกมลุกของคู่แข่งอยู่เหมือนเดิมนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับสำหรับศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับยังคงมองว่ามันสูสีนะครับและน่าจะไม่แพ้หรือชนะกันขาดลอยขนาดนั้นนะครับเพราะเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันนะครับในลังเนี่ยสองนัดท้ายนะเพิ่งเอาชนะคู่แข่งได้รวดเลยนะครับและคงกำลังมั่นใจพอสมควรเลยนะครับอีกทั้งสถานการณ์หนีตายนะครับกำลังเข้มข้นมากๆนะครับจนทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถมองข้ามทุกคะแนนไปได้นะครับเชื่อว่าลูกทีมของชอนไดนะครับจะงัดทุกอย่างนะครับและทุกทางนะเพื่อให้ได้แต้มในนัดนี้แน่นอนนะครับประกอบกับทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับแม้ล่าสุดนะครับจะบุกเอาชนะฟูแล่มได้ สามหนึ่ง นะครับดูจากรูปเกมเนี่ยจังหวะต่างๆนะครับยังสลัดความเปลืองไม่หายนะครับเรียกว่าเดินเกมลุกโถมเข้าใส่เนี่ยแต่กว่าจะเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้นะครับยิงแล้วยิงอีกนะครับแถมล่าสุดนะครับได้มาก็เป็นฟรีคิกนะครับบวกกับยิงไกลนอกเขตโทษนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านะพื้นที่สุดท้ายเนี่ยจะทำได้ดีหรือไม่นะครับยิ่งเลทเปิดมา แบบเยอะขนาดนี้นะครับและยิ่งมีแนวโน้มนะครับจะไปไม่ถึงฝันอยู่เหมือนกันนะครับแนะนำนะครับในแมตช์นี้นะครับอยู่รองประคองตัวดีกว่านะครับฟันธงให้เอเวอร์ตันแพ้แค่ สองหนึ่ง จัดไป คู่ต่อไปนะครับยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับแข่งไปสามสิบสามนัดชนะสิบสองเสมอเจ็ดแพ้สิบสี่แต้มมีสี่สิบสามแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธนะครับอยู่อันดับที่สิบสามแข่งไปสามสิบสามนัดชนะสิบเอ็ดเสมอเก้าแพ้สิบสามแต้มมีสี่สิบสองแต้มนะครับส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับเป็นวูล์ฟแฮมป์ตันนะทำผลงานได้ดีเลยนะครับเอาชนะบอร์นมัธได้สามนัดเสมอกันไปหนึ่งนัดและแพ้ให้กับบอร์นมัธไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับเอาชนะบอร์นมัธได้ สองหนึ่ง ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับทำเงินจากบอร์นมัธได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไป สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของบอร์นมัธนะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดออกไปเยือนแอสตันวิลล่าแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป สามหนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของบอร์นมัธนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เสมอราคาสองเปิดมาให้ทีมเยือนบอร์นมัธเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้สามนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของสองทีมนะครับเจ้าบ้านวูฟของกุนซือแกรี่โอนิลนะครับเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับอาร์เซนอลไป สองศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนนำศึกเนี่ยจะไม่มีชื่อมาเตอุสคุนย่านะหัวหอกตัวเก่งที่เดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับสมทบกับพวกเลออนชิมโวนะครับเปโดเนโตชองลิกเนอร์เบลกาดนะครับกับเครกดอสันนะครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมนะครับที่ยังไม่หายดีนะครับคาดว่าโอนิลนะครับเตรียมวางหมากในระบบการเล่น สามสี่สองหนึ่ง นะครับโดยมีฮาวางฮีชางนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าราสกอร์นะครับและจะใช้มาริโอเลมิน่านะครับกับปาโบซาราเบียนะครับคอยสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธนะครับของกุนซืออันโดนีอิลาโอรานะครับเพิ่งจะบุกแพ้กับแอสตันวิลล่าไป สามหนึ่ง ในลีกช่วงสุดสัปดาห์นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเว้นแต่เสียหลุยส์ซินิเตล่านะครับมาคัตทเวเนียไรอันเฟเดริกนะครับสามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวนะครับคาดว่าอีลาโอล่านะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สี่สองสามหนึ่ง โดยมีโดมินิกโซรังเก้ออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าล่าตะข่ายนะครับและจะใช้จัสตินไคเวิร์ดนะครับรับจ็อบเป็น playmaker คอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังนะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับผลงานของทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่า พอๆกันเลยนะครับแถมแต้มก็ห่างกันเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับแนะนำนะครับอย่าเสี่ยงเลยนะสำหรับคู่นี้นะครับแต่ถ้าให้ลุ้นจริงๆนะขอลุ้นไปทางฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธดีกว่านะครับที่เกมรุกเนี่ยจัดจ้านไว้ใจได้มากกว่านะครับมีเปอร์เซ็นต์บุกเอาชนะมากกว่านิดหนึ่งแล้วกันนะครับต้องยอมรับว่าตลอดสองนัดท้ายในลีกเนี่ยเจอของแข็งต่อเนื่องนะครับจนทำให้ฟอร์มหลุดไปพอสมควรนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเกมรุกเนี่ยนำทัพโดยโดมินิกโซลังเก้นะครับอองตวนเซเมนโยกับดังโกอุคันตาล่านะครับก็ยังอันตรายและมีจังหวะสวนกลับที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นวูฟเนี่ยผลงานระยะหลังนะพึ่งพาไม่ค่อยจะได้นะครับด้วยการไร้ชัยรวดห้าเกมลีกนะครับและโดนยิงไปมากมายกว่าเก้าประตูนะครับดูทรงแล้วนะครับยังไงก็แพ้คารังแน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงให้บอร์นมัธชนะที่ สองหนึ่ง จัดไป คู่ต่อไปนะครับยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านแมนยูนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดแข่งไปสามสิบสองนัดชนะสิบห้าเสมอห้าแพ้สิบสองแต้มมีห้าสิบแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเชฟฟิลด์นะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบแข่งไปสามสิบสามนัดชนะสามเสมอเจ็ดแพ้ยี่สิบสามแต้มมีสิบหกแต้มนะครับ ส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะเชฟฟิลด์ไปได้ถึงสามนัดนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับและเป็นทางฝั่งเชฟฟิลด์นะครับเอาชนะแมนยูได้หนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเป็นแมนยูนะครับออกไปเยือนเชฟฟิลด์เนี่ยเอาชนะได้ สองหนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับแมนยูนะครับทำเงินจากเชฟฟิลด์ได้สองนัดเสียไปสองนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมเจ๊าไปสองมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของแมนยูนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล สองสอง ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดนะครับที่ลงเล่นในบ้านของแมนยูนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สี่นัดเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปหนึ่งจบเกมเจ๊าไปสองมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเชฟฟิลด์นะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเชฟฟิลด์นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สี่นัดเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสอง ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง ราคาสองเปิดมาให้ หนึ่งจุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สามจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ สาม สามจุดห้า นะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของกุนซือเอริกเทนฮากนะครับเพิ่งจะดวลเป้าเอาชนะโคเวนที่ได้ สี่สอง นะครับหลังจบเจ้าใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยไปสามประตูต่อสามนับในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่สามารถใช้งานออนโตนี่มาซิยานะครับเมสันเมาส์ไทเลลมาลาเซียนะครับลิซันโดมาติเนสลุคชอวิกตอร์ลินเดเลฟนะครับกับวิลลี่อาบีวาล่านะครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวนะครับคาดว่าเทนฮากนะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีรัสมุดฮอยลุนนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้อเลฮันโดกานาโช บูโน่ แฟร์นันเดสกับอามัดเยโร่นะครับเป็นสามประสานกลางรุกนะครับคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเชฟฟิลด์นะครับของกุนซือคริสวิลเดอร์นะครับเพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับเบิร์นลี่ไป สี่หนึ่ง ในลีกช่วงสุดสัปดาห์นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับเว้นแต่เสียเรียนบูสเตอร์แดนนี่เจบิสันนะครับโทมัสเดวิสคริสโตเฟอร์บาแชมจอห์นอีแกนนะครับแม็กโลแล้วก็จอร์จบาลด็อกนะครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถลงได้แน่นอนแล้วนะครับคาดว่าวิลดอร์นะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สาม ห้า สอง นะครับโดยมีโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับกับเบนจามินเบเลตันนะครับควงคู่กันล่าสกอร์ในแดนหน้านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับทีมเยือนเชฟยูนะครับไม่ไหวจะเชียร์นะครับเพราะพวกเขาเนี่ยค่อนข้างฟอร์มห่วยจริงๆนะหลังปราชัยรวดนะครับแพ้หกจากเก้าเกมลีกแบบไม่ชนะใครเลยนะครับและโดนยิงไปมากมายกว่าสามสิบแปดประตูนะครับเรียกว่าเจอใครแจกให้หมดนะครับนั่นทำให้สถานการณ์หนีตายนะครับยังคงร้ายแรงและโคม่าเหมือนเดิมนะครับด้านสภาพความพร้อมนะครับอาจจะดูดีกว่าคู่แข่งเล็กน้อยนะครับเพราะกรอบล้าและเสียหายน้อยกว่านะครับทว่าศักยภาพของทีมยังเป็นรองและห่างชั้นอยู่พอสมควรนะครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในรังโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยไม่ต้องสาธยายความโหดเยอะนะครับน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับแถมเพิ่งจะใจฟูนะครับเข้าสู่รอบชิง เอฟ เอ คัพได้อีกด้วยนะครับคงจะเพิ่มความมั่นใจให้กับนักเตะได้มากขึ้นนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมนะครับแนะนำจัดไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะที่ สามศูนย์ จัดไปคู่ต่อไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองนะครับ ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับแข่งไปสามสิบสามนัดชนะเก้าเสมอเก้าแพ้สิบห้าแต้มมีสามสิบหกแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับอยู่อันดับที่หกนะครับแข่งไปสามสิบสองนัดชนะสิบห้าเสมอห้าแพ้สิบสองแต้มมีห้าสิบแต้มนะครับ มาดูที่ head to head ในห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับคริสตัลพาเลซเวลาเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยเอาชนะนิวคาสเซิลไม่ได้เลยนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับจะไปเสมอถึงสามนัดและเป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับที่เอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้สองนัดนะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านได้ถล่มคริสตัลพาเลซไปได้ สี่ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับคริสตัลพาเลซนะครับทำเงินจากนิวคาสเซิลได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของคริสตัลพาเลซนะครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดนะครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ห้าประตูสองส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของคริสตัลพาเลซนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของนิวคาสเซิลนะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนฟูแล่มเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของนิวคาสเซิลนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสียไปสี่นัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้เสมอราคาสองเปิดมาให้นิวคาสเซิลเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้สามราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า สามนะครับ มาดูที่สภาพความพร้อมของสองทีมนะครับเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับเพิ่งจะเปิดรังถล่มเวสต์แฮมไปห้าประตูต่อสองในลีกเมื่อสุดสัปดาห์นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนครับนอกจากเสียมาเตอุสฟังซ่าชิกดูคูเล่เจเฟอร์สันเลอมาเจรูซูนลัสชายีนะครับแล้วมาร์คกูเคฮีนะครับแล้วก็แจมส์จอห์นสโตนนะครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวนะครับคาดว่ากลาสเนอร์นะครับเตรียมวางหมากในระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยมีชองฟิลิปมาเตต้าออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์นะครับและจะใช้เอเบเลซี่เอเซ่มิเชลโอลิเซ่นะครับคอยทำเกมลุกอยู่ด้านหลังนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะสเปอร์ได้ สี่ศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเว้นแต่เสียสิบแข้งเดี้ยงกับอีกหนึ่งตัวแบนนะครับตาม list ด้านล่างเลยนะครับซึ่งไม่สามารถใช้งานได้แน่นอนแล้วนะครับคาดว่าฮาวนะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สี่ สาม สาม โดยมีฮาวิบานอเล็กซานเดอร์อิซักแอนโทนีกอร์ดอนนะครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์นะครับและจะใช้บูโน่กิมาไลรับบทเป็นจอมทัพนะครับปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เลยนะครับที่ศักยภาพกับฟอร์มการเล่นเนี่ยสูสีกันมากๆนะครับแถมความมั่นใจเนี่ยก็พกมากันแบบเต็มที่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซนะครับที่เพิ่งเอาชนะเวสต์แฮมนะครับในลอนดอนดาร์บี้นะครับแบบสุดหินเนี่ยไปห้าประตูต่อสองนะครับต่อเนื่องจากทริปเชือดลิเวอร์พูลไป หนึ่งศูนย์ นะครับเรียกว่าโคตรตึงโคตรสุดนะครับหรือทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับที่คว้าชัยสามจากสี่หนท้ายในลีกแบบไม่แพ้ใครนะครับและล่าสุดนะครับเปิดลังทุบสเปอร์ไปแบบขาดลอย สี่ศูนย์ นะครับทว่าเจ้าบ้านนะครับมีแววนะครับเก็บชัยได้มากกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับจากการได้บู๊ในลังของตัวเองนะครับและต่อเนื่องนะครับและสภาพทีมเนี่ยดูน่าจะมีปัญหาน้อยกว่านะครับเมื่อเทียบกับทีมเยือนแล้วนะครับเกมกลางสัปดาห์เนี่ยกับทรัพยากรที่เหลืออยู่ไม่มากนะครับให้หมุนเวียนนะน่าจะต้องเผชิญกับความกอบล้านะครับและยากลำบากในนัดนี้นะครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมนะครับฟันธงให้ถือหางคริสตัลพาเลซไว้ก่อนแล้วกันนะครับให้คริสตัลพาเลซนะครับชนะที่ สองหนึ่ง จัดไปคู่ต่อไปนะครับจะพาพี่ๆไปลุยศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นคู่ระหว่างลอริยองเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับ มาดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านลอริยองอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับแข่งไปยี่สิบเก้านัดชนะหกเสมอแปดแพ้สิบห้าแต้มมียี่สิบหกแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเปแอสเชนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งไปยี่สิบเก้านัดชนะสิบเก้าเสมอเก้าแพ้หนึ่งแต้มมีหกสิบหกแต้มนะครับมาดูที่ head to head ในห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับลอริยองนะครับเอาชนะเปแอสเชได้หนึ่งนัดเสมอไปสองนัดแล้วเป็นทางฝั่งเปแอสเชนะครับเอาชนะลอริยองได้สองนัดส่วนในนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งลอริยองนะครับทำเงินจากเปแอสเชได้มากกว่าถึงสี่นัดและเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของลอริยองนะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดนะเปิดบ้านแพ้กับแบรดไป หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของลอริยองนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสียไปสามนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเปแอสเชนะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดออกไปเยือนบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเอาชนะได้ สี่หนึ่งครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเปแอสเชนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สี่นัดเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้เปแอสเชเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สามขีดสามจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้สามนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านลอริยองนะครับภายใต้การทำทีมของเลยิมเลอบิสนะครับผลงานในลีกย่ำแย่ห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับส่วนสภาพความพร้อมของเกมในวันนี้นะครับจะขาดเพียงกอตองบัวก้านะครับที่เจ็บกระดูกฝ่าเท้านับแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง นะครับแผนมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยจะวางเป็นไอมองการีนะครับแล้วก็ชูเลียงปงโซ่นะครับคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างมูอามัดบัมบ้านะครับลงล่าตะข่ายนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับเปแอสเชภายใต้การทำทีมของหลุยเอลิเก้นะผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนสภาพความพร้อมตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆนะครับแต่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับจะได้มานูเอลอูกันเต้นะครับกองกลางที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่สามสาม แดนกลางจะวางเป็นมานูเอลอูกันเต้กับวิตินยานะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนสามประสานแดนหน้าอย่างอุสมานเดมเบเล่นะครับกอนซาโรลามอสและสตาร์ดังประจำทีมอย่างคีเลียนเอ็มปัปเป้นะครับลงล่าตะข่ายในเกมวันนี้นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นลอริยองนะผลงานแย่ไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันเกมลุกฝืดสนิทยิงไม่ได้มาสามเกมติดต่อกันนะครับขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเปเชเนี่ยยังรักษามาตรฐานความแข็งแกร่งเอาไว้ได้นะครับไม่แพ้ใครในลีกมายี่สิบสี่เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับเรทราคาเปิดมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อนะครับแนะนำนะครับอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดแล้วนะครับพอเปเชเนี่ยยังเหนือกว่าเจ้าบ้านอยู่ค่อนข้างมากนะครับเกมลุกก็อันตรายและเฉียบคมนะครับโดยเฉพาะคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับและกอนซาโรรามอสนะครับโดยรายหลังเนี่ยยิงให้ทีมมาสามเกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับเกมวันนี้เลยมองว่าเปเชนะครับที่ดีกว่าในทุกๆด้านนะครับน่าจะบุกไล่ต้อนเอาชนะเจ้าบ้านอย่างลอริยงได้อย่างแน่นอนนะครับฟันธงให้เปเชนะครับชนะที่ สองศูนย์ จัดไปคู่ต่อไปนะครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นคู่ระหว่างโมนาโกเปิดบ้านเจอกับลิวนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านโมนาโกอยู่อันดับที่สองแข่งไปยี่สิบเก้านัดชนะสิบหกเสมอเจ็ดแพ้หกแต้มมีห้าสิบห้าแต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนริวนะครับอยู่อันดับที่สี่นะครับแข่งไปยี่สิบเก้านัดชนะสิบสี่เสมอสิบแพ้ห้าแต้มมีห้าสิบสองแต้มนะครับส่วน head to head ในห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับโมนาโกนะครับเอาชนะริวได้หนึ่งนัดเสมอกันไปสองนัดนะครับและเป็นทางฝั่งริวนะครับเอาชนะโมนาโกไปได้สองนัดโดยในนัดล่าสุดเนี่ยเป็นริวนะครับเปิดบ้านเอาชนะโมนาโกได้ สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับโมนาโกนะครับทำเงินจากริวได้หนึ่งนัดเสียไปสามนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของโมนาโกนะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแรนได้ หนึ่ง ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของโมนาโกนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามจบเกมเจ้าไปหนึ่งนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของลิวนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับแพ้กับแอสตันวิลล่าไป สองหนึ่ง ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดนะครับที่ออกไปเยือนคู่แข่งของลิวนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสองนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านโมนาโกเป็นต่อที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้เสมอนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้สามนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับเจ้าถิ่นโมนาโกนะครับภายใต้การทำทีมของอาดินฮูสเตอร์นะครับผลงานในลีกเนี่ยกำลังยอดเยี่ยมห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับจะขาดแค่เอลิวเบนเซกีนะครับแล้วก็วินฟีดซิงโก้นะครับที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับขณะที่ตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆนะแต่ข่าวดีคือจะได้ลิโลเคเลอร์นะครับกองหลังที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยที่แดนกลางเนี่ยจะวางเป็นยุนซูฟโฟฟาน่านะครับคอยปั้นเกมสนับสนุนสามประสานแดนหน้าอย่างทาคุมิมินามิโนะนะครับกับฟอราลินบาโลกันแล้วก็เกรแปงเดียต้านะครับที่จะคอยล่าสกอร์ร่วมกันนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างริวนะครับของกุนซือเปาโลฟอนเซกานะผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนสภาพความพร้อมจะขาดอังเดอิลิตนะครับกับซามูเอลอุมติตี้นะครับที่บาดเจ็บทั้งคู่เลยนะครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผนมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางเป็นฮาคอนฮาราสันนะครับเลมี่กาบาล่าแล้วก็เอดอนเซโกวานะครับจับคู่ประสานงานร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างโจนาธานดาวิดนะครับที่จะลงล่าตะข่ายนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับแมตช์นี้นะเป็นการโคจรมาพบกันของสองทีมที่มีผลงานยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่นะครับและเป็นทีมหัวตารางเหมือนกันอีกด้วยนะครับเจ้าถิ่นโมนาโกกำลังฟอร์มร้อนแรงนะห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างริวเนี่ยฟอร์มดุดันเช่นกันนะครับห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับกับเรทราคาเปิดมาให้เจ้าถิ่นเป็นต่อปอปานะครับแนะนำนะครับอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่านะครับเพราะทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มแข็งแกร่งใกล้เคียงกันนะครับเกมนี้ดูทรงน่าจะสู้สูสีกันแน่นอนนะครับและมองว่าโอกาสจบเจ้ามีสูงนะครับลิวนะครับกำลังลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกอยู่ด้วยนะครับเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนนะครับเกมนี้มองว่าสู้กันสนุกและอยู่รองลิวเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับฟันธงให้ลิวนะครับเสมอที่ สองสอง จัดไปคู่สุดท้ายนะจะพาไปลุยศึกบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนะครับเป็นคู่ระหว่างอตาลันตาเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของสองทีมนะครับเจ้าบ้านอตาลันตาอยู่อันดับที่หกนะครับแข่งไปสามสิบสองนัดชนะสิบหกเสมอหกแพ้สิบแต้มมีห้าสิบสี่แต้มนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนฟิออเรนติน่านะครับอยู่อันดับเก้านะครับแข่งไปสามสิบสองนัดชนะสิบสามเสมอแปดแพ้สิบเอ็ดแต้มมีสี่สิบเจ็ดแต้มนะครับส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับอตาลันตานะครับเอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้หนึ่งนัดเสมอกันไปหนึ่งนัดและเป็นทางฝั่งฟิออเรนติน่านะครับเอาชนะอตาลันตาไปถึงสามนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยในเลกแรกนะครับเป็นฟิออเรนติน่านะครับเปิดบ้านเอาชนะอตาลันตาได้ หนึ่ง ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับอตาลันตานะครับทำเงินจากฟิออเรนติน่าไปได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของอตาลันตานะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไป หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของอตาลันตานะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสองนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปหนึ่งจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของฟิออเรนติน่านะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนซาแลนิตาน่านะครับเอาชนะได้ สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของฟิออเรนติน่านะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้เจ้าบ้านอตาลันตาเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า หนึ่งนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของสองทีมนะครับเจ้าถิ่นอตาลันตานะครับภายใต้การทำทีมของจานปิเอโรสกาสปิรินีนะครับสภาพความพร้อมวันนี้นะพวกเขายังไม่สามารถใช้งานจอร์โจสโกวินีนะครับกองหลังตัวเก่งนะครับต้องพักรักษาตัวนะครับจากอาการบาดเจ็บก่อนนะครับนอกจากนี้นะครับไม่มีเอมิลโฮปและราฟาเอลโตลอยนะครับเพิ่มเข้ามาจากเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์อีกด้วยนะครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยที่แนวรุกเนี่ยจะวางเป็นเทิร์นคูปไมเนอร์นะครับกับอาเดโมล่าลุกมันคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างจารุก้าสคามาก้านะครับที่ได้พักมาแบบเต็มๆในเกมล่าสุดนะครับจะมาลงล่าตะข่ายเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับมั่วมหาการฟิออเรนติน่านะครับภายใต้การทำทีมของวินเชนโซอิตาเลียโนนะครับเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะพวกเขาบุกไปเอาชนะซาแลนตาน่าได้ สองศูนย์ นั่นทางฝั่งฟิออนะครับ rotation นักเตะหลายรายโดยส่งเกตาโนคาโตวิลลี่นะครับลงเกมลีกในเกมล่าสุดนะครับและจะส่งอันโตนิกบราร์กนะครับเป็นหน้าเป้าส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับพวกเขามีผู้เล่นนะครับพร้อมลกทุกรายนะครับโดยเฉพาะแนวรุกนะครับอย่างลูคัสเบลทานนิโคลัสกอนซาเลสอันเดียเบรอตตินะครับและจาโคโมโบนาเวนตูล่านะครับที่ก็จะลงพร้อมลงสนามในวันนี้นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเกมแรกดวลกันนะครับเป็นทางฝั่งฟิออเรนติน่านะครับที่เปิดบ้านเอาชนะอตาลันตาไปได้ก่อน หนึ่งศูนย์ ส่วนในเลกที่สองเนี่ยกลับมาเล่นในบ้านของอตาลันตาบ้างนะครับโดยเกมนี้นะครับต้องบอกว่าพวกเขานะครับศึกชี้ชะตาจริงๆนะครับเรทราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับแนะนำอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะอตาลันตาเนี่ยได้เปรียบที่ลงเล่นในบ้านนะครับและเกมแรกแพ้มาด้วยนะครับแมตช์นี้เชื่อว่าลูกทีมของกัสปิรินี่เนี่ยจะฮึดสู้ตายนะเพื่อเก็บชัยชนะและพลิกสถานการณ์ให้ได้แน่นอนนะครับดังนั้นนะครับอยู่ต่อที่เจ้าบ้านดีที่สุดแล้วนะครับฟันธงให้อตาลันตาชนะที่ สองหนึ่ง จัดไปแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสรุปให้หนึ่งรอบแล้วกันนะครับสำหรับเจ็ดคู่เน้นในวันนี้นะครับคู่แรกเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลให้แนวทางไปที่รองเอเวอร์ตันลูกควบลูกครึ่ง วูล์ฟแฮมป์ตันบอร์นมัธนะครับให้ไปที่บอร์นมัธราคาเสมอแมนยูกับเชฟฟิลด์นะครับต่อไปที่แมนยูลูกครึ่งคริสตัล พาเลซกับนิวคาสเซิลนะครับลองไปที่คริสตัล พาเลซในเรทปอปานะครับลอริยองกับเปแอสเชต่อไปที่เปแอสเชลูกครึ่งโมนาโกลิวลองไปที่ลิวในเรทปอปานะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับอาตาลันตาฟิออนะครับให้ต่อไปที่เจ้าบ้านอาตาลันตาครึ่งลูกนะครับสรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็ตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ด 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 นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้มาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ